ทั้งเราไม่ต้องประกอบใหม่ ก็คือเป็น complete set เลย ทั้ง blood line แล้วก็ตัวกรองจะมาด้วยกันหมดเลยครับ เขาก็จะเป็นเซตแบบนี้ ดึงออกมาได้เลย ของเราก็จะเป็น complete set นะครับ ก็คือตัวกรองกับ blood line มันจะมาเป็นเซตเดียวกันเลยครับผม เขาจะบอกขั้นตอนแรก snap ตัวนี้เข้าไปวิธีการ snap ก็คือดึงตัวนี้ออกมาครับ แล้วก็หนีบบีบเขาเข้าไปเขาจะมีช่องของเขาอยู่ครับ เนี่ยครับ ก็ snap เข้าไปเลยนี่
อืม
ใช่ครับ ตัวนี้ก็พยายามดึงให้เขาอันนี้กันประมาณนี้ ตรง wire อันนี้เขาเรียก wireline เนาะ wireline เราก็แขวนไว้ตรงนี้ก่อนได้ครับ
อืม
แขวนไว้ตรงนี้ก่อนได้เขาก็จะเป็นเซตของเขาอย่างนี้ ขั้นตอนต่อไป ใส่ pressure port pressure port เราจะมี 3 ตัวนะครับ วิธีการใส่ก็คือให้เอียง 45 องศาดันเข้าไปอย่างนี้ครับ แล้วก็ล็อก ล็อกอย่างนี้ เขาจะมีทั้งหมด 3 ตัว นี่ครับแล้วล็อกเข้าไป ดันเข้าไปล็อกก็ล็อก
อืม
ดันเข้าไปเอียง 45 องศาครับ ดันเข้าไปตรงช่องแล้วก็ล็อก
อืม
นี่ครับเนี่ยเขาจะบอกเราก็กดไปเรื่อยๆเลย ก็ใส่ตรงนี้ ตรงนี้ก็คืองอ นี่ครับ
อืม
ตรงนี้ใส่ตรงนี้ อันนี้ก็คือเป็น detect blood leak ก็ใส่ตรงนี้ เขาจะมีรูปให้เราดู เราใส่ตามรูปก็ได้ครับ
อืม
กดขั้นตอนเรื่อยๆ ตรงนี้ก็เอา wireline แขวนไว้อย่างนี้เนี่ยอย่างที่ผมแขวนไว้
อืม
ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่ตัวนี้ นี่ครับ นี่ ตัวนี้ก็คือเอาตูดเขาดันเข้าไปแล้วก็วางอย่างนี้ครับ ตัว chamber เนี่ยจะเป็นตัวดักแอร์ไม่ให้แอร์เข้าไปในตัวคนไข้ ถ้ามีแอร์เข้าไปเขาจะล็อก ตรงนี้ก็คือสวมเข้าไปเฉยๆ
อืม
นะครับ สวมเข้าไปแล้วก็เลื่อนลงมา สวมเข้าไปแล้วก็หมุนสีฟ้าลงมาแค่นี้ครับ
อืม อืม
ไม่ต้องตึงมาก ใช่ แค่นี้ก็เสร็จเนาะ ตัวนี้ก็คือเอาใส่นี่เปิด แล้วก็ล็อก
อืม
อันนี้ก็คือตัว Air Detector ถ้ามีแอร์เข้ามาในระบบก่อนจะเข้า อันนี้คือเขาเรียกว่าสาย Return คือคืนเลือดเข้าตัวคนไข้ ถ้ามีแอร์เข้ามาเขาจะล็อก clamp ปุ๊บไว้เลยเดี๋ยวเขาจะบอกวิธีแก้เราถ้ามี
อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ ก็คือตอนนี้ขั้นตอนต่อไปในเซตเขาจะแถมถุงเขาเรียกว่าถุงน้ำทิ้ง หรือภาษาเขาเรียกว่า
อืม
effluent drain ครับ ตัวนี้เราก็ดึงวิธีการทำก็คือดึงสเกลออกมาเลยนะครับ ดึงสเกลออกมาเลยสเกลสีนี่มันจะมีสี สีเหลืองคือน้ำทิ้ง
อ๋อ
ผมแนะนำว่าวิธีการเราต้องดึงสเกลออกมาทุกครั้งนะครับ
อืม
แล้วก็มาเกาะ อย่างนี้ครับเขาก็จะมีตัวเกาะ เกาะเลย3รูตรงนี้ นี่ครับ
อือฮึ
นี่ครับแล้วก็
อืม
เอาตรงนี้กระทุ้งไปแล้วก็ดันแรงๆแก๊ก
อือฮึ อ่า
ประมาณนี้แล้วก็ โหลดเลย เขาจะโหลดเข้าระบบของเขาไปเอง
อืม
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเขาจะดันของเขาเข้าไปเขาจะมีเลเซอร์มาอ่านบาร์โค้ดเองว่าเซตอันนี้เป็นเซตอะไรเดี๋ยวเคร
อืมื่
องมันจะ detect ของมันเอง เขาก็จะเข้าร่องเข้า ล็อกของเขาไปเลย
อืม
ประมาณนี้